สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำเนียร walk allway อันนี้ก็คือป้าเนียรเด้อ นี่ก็คือดอกฟันสิงโต อันนี้เป็นดอกฟันสิงโต ได้ยินมาว่าเห็นตามพวกคนไทยที่เขาอยู่เมืองนอกอยู่มานานๆ เขาบอกว่ามันกินได้ แล้วป้าก็เลยเข้าไปดูในข้อมูล เขาว่ามันกินได้แท้ๆ ถามลุง ลุงว่าเอาไปเฮ็ดสลัด เอาใบมันเนี่ยไปเฮ็ดสลัด แต่คนไทยที่เขาเคยกิน เขาบอกว่าใบมันนะเอาไปแกง เอาไปแกงคือจั่งแกงขี้เหล็กได้เลย เอาไปเฮ็ดแกงคือแกงขี้เหล็ก จะมีรสชาติคล้ายๆ แกงขี้เหล็กเลย ป้าว่าสิลองอยู่ แต่ยังบ่ได้ลอง เพราะว่าหลังบ้านมันมียังบ่ค่อยหลายปานใด ส่วนดอกมัน อันนี้เป็นดอกมัน เขาบอกว่าเอาไปเฮ็ดชา เอาไปเฮ็ดชาชง แต่หลายคนเขาก็กินกันมาแล้วนะ ก็บ่แม่นว่าป้าสิลองกินคนเดียวเด้ล่ะ ป้าว่าสิลองอยู่ ก็เลยถามลุงย้ำอีก ตอนมาปีแรกๆ ถามลุงกินได้บ่ ลุงบอก ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ป้าก็เลยไปหาข้อมูล หาข้อมูล ป้าเห็นคนไทยเขากินกันเยอะอะ ป้าก็เลยมาถามลุงอีก พอปีนี้ป้าถามลุงว่ากินได้บ่ ลุงบอกว่ากินได้ เขาบอกว่าเอาใบมาเฮ็ดสลัด ลุงว่าอย่างนี้ แสดงว่าลุงเขาก็ไปหาข้อมูลมาคือกัน แสดงว่ามีคนบอกว่ากินได้ แต่คนไทยเขากินกัน ส่วนมากเขาสิกินกัน ป้าว่าสิลองเอาไปแกง คือจั่งแกงขี้เหล็กอยู่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบมิ้นท์ แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวดมก่อนเด้อ โอ้ย บ่แม่น บ่แม่นใบมิ้นท์ แม่นบ่ บ่น่าสิแม่น บ่แม่นใบมิ้นท์ดอก อุ้ย เนี่ย มันก็ขึ้นหลายอยู่เด้ มันงามอยู่เนาะ เบิ่งเด้ ดอกบักใหญ่เลยเนี่ย ป้าว่าสิลองไปเฮ็ดกินอยู่ เดี๋ยวต้องไปเก็บหลังบ้าน เลยไปเก็บต้นทางหน้าบ้าน มึงเนี่ย อันนี้งามเลยเนี่ย อ่อนๆ เนี่ย เป็นตากินได้อยู่ เนี่ย อันนี้ดอกมัน กินไปกะย้านตาย แต่เขาก็กินกันเยอะแยะ เขาว่ามันกินได้ <coughs> นี่ยังบ่ได้เคลียร์เลย หลังบ้านยังอากาศยังหนาวๆ อยู่เลยข้างนอกอะ เนี่ย เบิ่งเต็นท์ป้า คลุมไว้ ขนาดคลุมไว้ ผักข้างในก็ยังตายเด้อล่ะ มื้อนี้ฝนสิตก มันครึ้มคือฝนสิตก บ่ฮู้สิตกหัว แต่ป้าก็เอาผ้าออกตากแล้วเด้ แค่นี้ก่อนเด้อ เอาพามาเบิ่งดอกฟันสิงโตว่าเขากินได้ ว่ามันเป็นใบจั่งใด แค่นี้ก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า